อาจารย์ครับมีคำแนะนำหรือคำเตือนในการเลี้ยงลูกสำหรับคนที่มีลูกบ้างไหมครับ
ผมเชื่อว่ามีคำเตือนมีคำหนุนใจที่สำคัญมากมายหลายอย่างในการ เลี้ยงลูกนะฮะในฐานะที่ผมก็มีลูก3คนเหมือนกันก็คือ8ขวบ6ขวบแล้วก็2ขวบนะฮะแต่ถ้าผมต้องเลือกคำแนะนำหรือว่าคำเตือนแค่หนึ่งอย่างให้กับคริสเตียนในการเลี้ยงลูกก็คือผมจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยเลี้ยงลูกของเรา โดยให้ตระหนักว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกของเราต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและพระเจ้าเนี่ยจะพิพากษา ลูกของเรา ทำไมผมจึงมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าหลายๆอย่างในชีวิตของลูกของเราเนี่ย ไม่แน่นอน หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่มีใครรู้ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราที่เป็นผู้เชื่อเป็นคริสเตียนรู้จากพระคัมภีร์ก็คือ วันหนึ่งเนี่ย ลูกของเราจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและพระเจ้าเนี่ยจะพิพากษาลูกของเราเหมือนกับคนอื่นๆในโลกนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่พ่อแม่หลายคนนะอาจจะจดจ่อไปที่การเตรียมลูกให้ในการศึกษาในการหางานในการ ดูแลเรื่องสุขภาพซึ่งในตัวของมันไม่มีอะไรเสียหายนะฮะแต่ผมแค่อยากจะ ให้เราเข้าใจว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตวิญญาณของลูกของเรา ด้วยเหตุนี้ผมจึง เตือนใจผมเตือนใจภรรยาแล้วก็คนรอบข้างในการเลี้ยงลูกในการสั่งสอนลูกไม่ใช่แค่ให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีไม่ใช่แค่ให้เติบโตขึ้นมามีงานมีการ ที่ดีทำแต่ก็คือสอนอบรมเลี้ยงดู เสมือนหนึ่ง ว่าคนคนนี้เนี่ยเรากำลังเตรียมตัวให้เขาไปยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าเพราะมันจะเกิดขึ้นจริง ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากจะหนุนใจว่าหลายๆอย่างในชีวิตของลูกของคุณลูกของผม เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับ การศึกษาเกี่ยวกับอนาคตหรือว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ในฐานะคริสเตียนก็คือวันหนึ่งเนี่ย ลูกของเราจะต้องจากโลกนี้ไปและเขาจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและหน้าที่ของ เราในฐานะพ่อแม่เนี่ยไม่ว่าเราจะเตรียมลูกเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามแต่ถ้าเราละเลยในการที่จะเตรียมลูกให้ไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า เราก็ล้มเหลวในฐานะ พ่อแม่ ของลูกเพราะฉะนั้นขอให้เรา ตระหนักความจริงนี้การสนับสนุนลูกในเรื่องต่างๆเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นแต่สิ่งที่เราต้องไม่ละเลยในขณะเดียวกันก็คือการประกาศข่าวประเสริฐกับลูกการเลี้ยงลูกโดยการตระหนักว่าเรากำลังเตรียมพร้อมให้ลูกเนี่ย ไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเพราะฉะนั้นผมขอหนุนใจทุกคนหนุนใจตัวผมเพื่อที่เรานั้นจะได้เตรียมลูกของเราเลี้ยงลูกของเราเพื่อที่วันหนึ่งเขาจะได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในฐานะผู้เชื่อและเขาจะได้อยู่กับพระบิดาเจ้าตลอดไป